สวัสดีค่ะ นักศึกษาและผู้สนใจทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนกันในหัวข้อเรื่องการทับหม้อเกลือนะคะ ซึ่งสอนโดยอาจารย์ดุษฎีศรีธาตุจากคณะทรัพยากรธรรมชาติ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสกลนครค่ะ สื่อการสอนนี้เป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาในรายวิชาผดุงครรภ์สำหรับแพทย์แผนไทย 2 ค่ะ สำหรับขอบเขตเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยความหมายของการทับหม้อเกลือค่ะ อุปกรณ์และสมุนไพรที่ใช้นะคะ วิธีการเตรียมยาค่ะ การทำหัตถการทับหม้อเกลือ รวมไปถึงข้อห้ามข้อควรระวังในการทับหม้อเกลือค่ะ และก็ประโยชน์ของการทับหม้อเกลือ ไปเรียนกันเลยค่ะ หัวข้อแรกเป็นความหมายของการทับหม้อเกลือค่ะ การทับหม้อเกลือเป็นการใช้เกลือเม็ดใส่ในหม้อดินเผาค่ะ ตั้งไฟให้ประทุร้อนเสร็จแล้ววางบนสมุนไพรและก็ใบพลับพลึงนะคะ เสร็จแล้วห่อด้วยผ้าขาว จากนั้นนำหม้อเกลือหน้าบริเวณหน้าท้อง ต้นขาและก็หลังช่วงล่าง จะช่วยให้มดลูกเข้าอู่ได้เร็วขึ้น ช่วยขับน้ำคาวปลานะคะ ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือด และก็ทำให้กล้ามเนื้อหน้าท้องกระชับ หน้าท้องยุบเร็วขึ้นนะคะ ซึ่งมีงานวิจัยเกี่ยวกับการทับหม้อเกลือสามารถที่จะช่วยคลายกล้ามเนื้อและก็ลดอาการปวดกล้ามเนื้อได้ค่ะ ข้อบ่งใช้ในการทับหม้อเกลือนั้นเป็นการฟื้นฟูสภาพในหญิงหลังคลอดนะคะ ซึ่งในรายที่คลอดปกติก็ให้ทำการทับหม้อเกลือได้ในช่วงหลังคลอด 7 วันถึง 3 เดือนค่ะ ซึ่งวันละ 1 ครั้งติดต่อกันไม่เกิน 1 สัปดาห์นะคะ ส่วนกรณีผ่าตัดคลอดนะคะ ให้ทำการทับหม้อเกลือได้ในช่วงหลังการคลอดเกิน 1 เดือนแล้ว หรือกรณีแผลผ่าตัดหายแล้วนะคะ แต่ไม่เกิน 3 เดือนนะคะ ซึ่งทำวันละ 1 ครั้งเช่นเดียวกันติดต่อกันไม่เกิน 1 สัปดาห์ค่ะ ต่อไปเป็นอุปกรณ์และสมุนไพรที่ใช้ในการทับหม้อเกลือค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทับหม้อเกลือนะคะ ประกอบด้วยผ้าขาวสี่เหลี่ยม 1 ผืนค่ะ หม้อถนนหรือหม้อดินเผานะคะ เตาถ่านหรือว่าเตาอื่นๆที่สามารถให้ความร้อนแก่หม้อเกลือได้นะคะ เกลือเม็ดซึ่งเติมในหม้อถนนประมาณ 3 ใน 4 ส่วนค่ะ สำหรับสมุนไพรที่ใช้ในการทับหม้อเกลือนะคะ ประกอบไปด้วยไพลสด 1 ส่วน ว่านนางคำ 1 ส่วน 2 ส่วนนะคะ ว่านชักมดลูก 1 ส่วน 2 ส่วนเช่นเดียวกัน แล้วก็การบูรและก็ใบพลับพลึงค่ะ ต่อไปเป็นวิธีการเตรียมยานะคะ วิธีการเตรียมยาเพื่อทับหม้อเกลือนะคะ โดยการล้างสมุนไพรนะคะ ที่ประกอบไปด้วยไพลว่านนางคำ และก็ว่านชักมดลูกให้สะอาดนะคะ โดยไม่ต้องปอกเปลือกค่ะ โดยการหั่นตำพอหยาบๆผสมกับการบูรเสร็จแล้วนำไปวางบนผ้าที่จะใช้ในการห่อหม้อเกลือนะคะ และก็นำใบพลับพลึงเอาด้านหน้าวางบนผ้า2ใบค่ะ ที่ตั้งฉากกัน แล้วก็วางทับสมุนไพรที่ปรุงไว้นะคะนำหม้อเกลือที่ร้อนได้ที่แล้ว วางทับใบพลับพลึงนะคะ เสร็จแล้วห่อมัดให้แน่นด้วยผ้านะคะ พอเหมาะมือค่ะ ทุกครั้งที่เปลี่ยนหม้อใหม่นะคะ ควรที่จะเติมตัวยาให้พอดีกับยาที่แห้งไป หรือว่าถ้าแห้งมากก็ให้พรมน้ำได้ค่ะ ต่อไปเป็นการทำหัตถการทับหม้อเกลือสมุนไพรค่ะ สำหรับการทำหัตถการทับหม้อเกลือสมุนไพรนั้นประกอบไปด้วย 4 ท่าหรือ 4 ขั้นตอนค่ะ ท่าที่ 1 นะคะจะเป็นการทับบริเวณหน้าท้องนะคะ ท่าที่ 2 จะเป็นการเข้าตะเกียบโดยไม่ต้องเหยียบค่ะ ท่าที่ 3 คือท่านอนตะแคงนะคะ ส่วนท่าที่ 4 คือท่านอนคว่ำค่ะ สำหรับท่าที่ 1 เป็นการทับหม้อเกลือบริเวณหน้าท้องนะคะ โดยการให้หญิงหลังคลอดนอนหงายเสร็จแล้ว โกยท้องจากหัวหน่าวและด้านข้าง ให้ลำไส้และก็ไขมันหน้าท้องมาอยู่ใต้อกนะคะ เสร็จแล้วเอามุมของหม้อเกลือวางบนหน้าท้องนะคะ บริเวณหัวหน่าวตรงกับมดลูก หมุนวนไปรอบๆนะคะจำนวน 1 รอบ เสร็จแล้ววางพักหม้อเกลือเหนือหัวหน่าว เสร็จแล้วหมุนวนใหม่ทำซ้ำ 5-6 รอบค่ะ สำหรับท่าที่ 2 จะเป็นการเข้าตะเกียบโดยไม่ต้องเหยียบนะคะ ซึ่งหญิงหลังคลอดจะนอนตะแคงโดยให้อยู่ในลักษณะที่สามารถใช้หม้อเกลือนะคะ กดทับบริเวณขาด้านในได้นะคะ เสร็จแล้วเอาหม้อเกลือกดบริเวณข้อสะโพกแล้วยกหม้อเกลือมาวางบริเวณเหนือหัวเข่าค่ะ จากนั้นกดไล่ ในจังหวะกดยกนะคะ กดยกกดยกไปจนถึงบริเวณต้นขานะคะทำซ้ำ 5-6 รอบนะคะ เสร็จแล้ววางหม้อเกลือจากเหนือข้อเท้า แล้วกดไล่ถึงหัวเข่าทำซ้ำ 5-6 รอบค่ะ วางหม้อเกลือบนขาด้านในท่อนบนนะคะ เสร็จแล้วกดไล่จนถึงใต้ก้นย้อยนะคะทำซ้ำ 5-6 รอบ และก็วางหม้อเกลือบนขาด้านในท่อนล่างบริเวณเข่าค่ะ แล้วกดไล่จนถึงบริเวณข้อเท้าทำซ้ำ 5-6 รอบเช่นกันค่ะ ท่าที่ 3 จะเป็นท่านอนตะแคงนะคะ โดยหญิงหลังคลอดจะนอนในท่าตะแคง แล้วก็ ผู้บริการนะคะ ก็จะนั่งด้านหลังหญิงหลังคลอด แล้วก็ใช้มือจับหม้อเกลือเอาด้านข้างของหม้อเกลือนะคะ กดหมุนไปมาหลายๆ ครั้งบริเวณกระเบนเหน็บนะคะ เสร็จแล้วกดไล่ขึ้นไปตามร่องกล้ามเนื้อชิดแนวกระดูกสันหลังจนถึงต้นคอนะคะทำซ้ำ 5-6 รอบค่ะ ส่วนท่าที่ 4 จะเป็นท่านอนคว่ำนะคะ ซึ่งหญิงหลังคลอดจะนอนคว่ำโดยการนำหม้อเกลือวางบริเวณท้องขาใต้ก้น เสร็จแล้ววางไล่จากแนวขาด้านหลังนะคะ จนถึงข้อเท้า และก็ทำซ้ำ 4-5 รอบ และก็ทำเหมือนกันกับขาทั้งสองข้างค่ะ ในส่วนของการใช้หม้อถนนหรือหม้อเกลือนะคะ หม้อที่ร้อนแล้ว 1 ใบนะคะ จะใช้ทับทุกท่าใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ซึ่งหม้อเกลือก็จะเริ่มเย็นลง จึงให้เปลี่ยนหม้อใบใหม่นะคะ ในขณะที่เริ่มทับหม้อเกลือใบแรกเป็นเวลา 15 นาทีก็ให้ทำการตั้งหม้อใบที่ 2 นะคะ ซึ่งเกลือก็จะสุกได้ที่พอดีกัน ใกล้เคียงกับหม้อใบแรกที่เริ่มเย็นลงนะคะ และเกลือที่เคยใช้แล้วก็ไม่ควรที่จะนำมาใช้อีกนะคะ เพราะว่าจะทำให้เก็บความร้อนได้ไม่นานค่ะ ต่อไปเป็นข้อห้ามข้อควรระวังในการทับหม้อเกลือนะคะ ข้อห้ามในการทับหม้อเกลือคือกรณีหญิงหลังคลอดที่มีไข้นะคะ ซึ่งมีไข้สูงเกิน 37.5 องศาเซลเซียสนะคะ หญิงหลังคลอดที่มีอาการแสดงของการตกเลือดหลังคลอดนะคะ และก็หญิงหลังคลอดที่มีการรับประทานอาหารอิ่มใหม่ๆค่ะ และก็หญิงหลังคลอดที่แพ้สมุนไพรนะคะ หรือมีอาการที่ไม่พึงประสงค์จากการใช้สมุนไพรค่ะ ข้อควรระวังในการทับหม้อเกลือคือกรณีการคลอดที่ใช้การผ่าตัดนะคะ ถ้าจะทำการทับหม้อเกลือจะต้องรอให้หลังคลอดเกิน 1 เดือนไปแล้วนะคะ หรือแผลติดสนิทดีแล้วนะคะ และก็ไม่ให้วางหม้อเกลือหรือกดแช่นานๆในขณะที่หม้อเกลือร้อนมากๆนะคะ หญิงหลังคลอดที่เป็นโรคเบาหวานหรือความดันโลหิตสูงจะต้องระมัดระวังค่ะ ไม่ทับหม้อเกลือถึงบริเวณใต้อกค่ะ อาการแทรกซ้อนที่สามารถเกิดขึ้นได้ในการทับหม้อเกลือนะคะ ในขณะที่มีการทับหม้อเกลืออาจจะเกิดอาการปวดแสบปวดร้อนพุพอง หรือมีอาการหน้ามืดวิงเวียนศีรษะได้นะคะ โดยถ้ากรณีแบบนี้ให้หยุดทำการทับหม้อเกลือ และก็ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ ถ้าอาการไม่ดีขึ้นควรที่จะนำส่งต่อแพทย์แผนปัจจุบันค่ะ ต่อไปเป็นประโยชน์ของการทับหม้อเกลือค่ะ สำหรับประโยชน์ของการทับหม้อเกลือนะคะ ก็จะสามารถช่วยให้มดลูกหดรัดตัวเข้าอู่ได้ดีแล้วก็เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของแก้อาการปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอกค่ะ ทำให้น้ำคาวปลาไหลเวียนได้ดีสะดวกดีขึ้นนะคะ ลดไขมันหน้าท้องค่ะ ซึ่งนอกจากนี้แล้วนะคะ ยังมีงานศึกษาวิจัยเรื่องต่างๆนะคะ ในเรื่องของผลการทับหม้อเกลือต่อระดับมดลูกในหญิงหลังคลอดนะคะ ซึ่งพบว่าระดับมดลูกลดลงนะคะ มดลูกจะเริ่มเข้าอู่หลังจากการทับหม้อเกลือในครั้งที่ 2 3 และก็ 4 ค่ะ ผลการทับหม้อเกลือต่อผู้ป่วยที่มีอาการปวดกล้ามเนื้อนะคะ ก็คือผู้ที่มีอาการปวดกล้ามเนื้อบ่าไหล่หลังเอวสะโพกนะคะ ก็จะช่วยในการลดอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อได้นะคะ ผลการทับหม้อเกลือต่อการลดขนาดของรอบเอว และความหนาของชั้นไขมันนะคะ ซึ่งเป็นการศึกษาในผู้ที่มีภาวะอ้วนลงพุงค่ะ ซึ่งพบว่าขนาดรอบเอวต่อรอบสะโพก และก็ความหนาของชั้นไขมันลดลงหลังจากการทับหม้อเกลือค่ะ สื่อการสอนนี้ขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตำราการแพทย์แผนโบราณทั่วไปสาขาผดุงครรภ์ การดูแลสุขภาพแบบไทยด้วยการทับหม้อเกลือค่ะ ประโยชน์ของการดูแลมารดาหลังคลอดนะคะ และก็การดูแลหญิงหลังคลอดด้วยการทับหม้อเกลือค่ะ สำหรับการเรียนในวันนี้ก็สิ้นสุดเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้นักศึกษาสแกน QR Code เพื่อลงชื่อเข้าเรียน และก็ทำแบบทดสอบหลังเรียนด้วยนะคะ